จะเป็นผู้ใดจะเจออะไร คุณแม่คาทูริ ไปท่องโลกกัน กระโดดทลายกัน คุณแม่คาทูริ สนามเด็กเล่นคือพื้นป่าในทุกวันที่ที่เราผจญภัยสนุกกัน มีบ๊อบบี้ดูริแจ็คแอนชิป มาเล่นสนุกด้วยกัน1 2 3 4จะเป็นผู้ใดจะเจออะไร คุณแม่คาทูริ บินไปบนฟ้ากัน โดดให้สูงชัน คุณแม่คาทูริ จะเป็นใครกัน โอจะเจออะไร พร้อมกับ คุณแม่คาทูริ บินไปกันเถอะเราวิ่งโดดสิพวกเราพร้อมกับ คุณแม่คาทูริ
ตอนหมีดำและดอกไม้
ยิปปี้
ว้าว
อ้าวโอ้ย
นี่ดูดิทำไมมายืนอยู่แบบนี้ล่ะ
ตรงนั้นมีดอกไม้นะ
โอ้
โอ้สีชมพูสีโปรดของฉันเลย
ว้าว
สวยจังเลยฉันจะเอาดอกไม้มาทำมงกุฎ ฮะ ทาดา มงกุฎดอกไม้โดยดูริ ฉันดูเป็นไงฉันดูน่ารักไหม
ใช่เธอดูน่ารัก
ขอลองมั่ง
เอาคืนมาแจ็คของฉันเอาคืนมา
ฮ่า จับให้ได้
เฮ้ย
วู้ฮู้เย้ฮ่า
นายทำอะไรของนายอะแจ็ค
ลงมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย
หินก้อนนี้วิเศษไปเลยมันทั้งนุ่มและลื่น
โอ้ย
นั่นหมีดำนี่
หมีดำไปโน่นแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาทำฉันกลัวไปหมด
แจ็คเอามงกุฎฉันคืนมา
ไม่มีที่ฉันสงสัยหมีดำจะเอาไปแล้ว
จริงเหรอหมีดำ มงกุฎดอกไม้เป็นของหนู รอด้วยหยุดก่อน
ดูดิ
อืม อืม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  โอ้ เยี่ยม
นี่หมีดำ
โอ้นั่นใคร
นี่หนูอยู่นี่
โอ้เอ้า ไงจ๊ะนกน้อย
หนูไม่ใช่นกน้อยหนูชื่อดูริและหนูต้องการมงกุฎดอกไม้คืน
มงกุฎดอกไม้เหรอมันไม่อยู่ที่ฉันหรอก
มันติดอยู่ตรงจมูกคุณค่ะ
โอ้ โอ้โอ้ มันมาติดตรงจมูกฉันได้ยังไงเนี่ยโอ้โอ้ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะเอาให้เดี๋ยวนี้ โอ้จิ้ว
เอ้ย ไม่นะมงกุฎดอกไม้ของฉันคุณทำมันพังหมดแล้วดูสิ่งที่คุณทำสิ
โอ้โอ้ฉันจะซ่อมให้เธอเดี๋ยวนี้
โธ่ มงกุฎดอกไม้ของฉัน ตอนนี้คุณทำมันพังหมดแล้ว
โอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆ
พวกนี้เป็นดอกไม้สีชมพูที่หนูหาเจอด้วย
เออ อันที่จริงฉันรู้จักที่มีดอกไม้เยอะเลย
เหรอคะดอกสีชมพูหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วที่นั่นมีดอกไม้อยู่ทุกสีเลยล่ะ
งั้นช่วยพาหนูไปที่นั่นด้วยค่ะ
ได้ จะพาไป เกาะแน่นๆเนาะฉันอาจจะไปเร็วกว่าที่เธอคิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอหายไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อหวังว่าเธอจะไม่ถูกหมีดำทำร้ายนะ
ฮะ ทางนั้น หมีดำนี่
โอ้ไม่นะโอ้แย่แล้วทุกคนไปซ่อนเร็ว
เอ๊ะนั่นดูริไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วนั่นดูริฮะดูริ
เร็วเข้าเราไปบอกแม่กัน
ฮะ
ว้าวคุณเป็นนักวิ่งที่ยอดเยี่ยม
ใช่เราเกือบจะถึงแล้วล่ะเนาะ
โอ้โห ว้าว
ว่ายังไงล่ะดอกไม้มากพอจะทำมงกุฎดอกไม้ไหม
ค่ะหนูทำได้10หรือแม้แต่100 อันก็ได้เลย
โอ้
ขอบคุณค่ะคุณหมีดำ
เฮ้ย
แม่เร็วครับทางนี้
เราต้องช่วยดูริจากหมีดำนะครับแม่
<laughs> แม่ว่าเราไม่ต้องช่วยเขาหรอก
ฮะ
ดูสิเธอกำลังสนุกอยู่เลย
นั่นแม่นี่
โอ้
แม่คะ
โห
โอ้จะทำยังไงกันดี
ดูท่าจะสนุกนะ
ไปเล่นกับพวกเขากัน
เย้
ชับชับพับพับครอบครัวลูกนกชวนสนุกมาหัวเราะด้วยกัน ฮ่าฮ่าโฮโฮพวกเรามาเล่นกันในป่าแสนสุขตลอดวัน จิบจิบทับทับปลายเท้าแตะลงเป็นจังหวะเต้นรำพร้อมเสียงเพลง Bounce bounce jump jump เรามาเต้นรำกันในป่ามารวมร้องบรรเลง
MCN Global MV Group.